คุณยายเก็บมาให้แล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง เราก็จะคัดเฉพาะลูกสวยๆ ไปวัดนะคะ นี่คือคะน้าอยู่ในแปลงผักในสวนของเรานะคะ นี่เราก็จะตัดเลย กำลังงามเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยก็จะมาเก็บผักชีนะคะ เอาไปถวายวัดค่ะ เพราะว่าที่วัดจะรับเฉพาะผักสดแล้วก็อาหารสดเท่านั้นนะคะ นี่ กระถางนี้เราเก็บไปทานหลายรอบแล้วนะคะ นี่เราจะเอาทั้งต้นทั้งรากเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ พริกกำลังงามเลยค่ะ กำลังออกลูกเยอะเลย เราปลูกตรงกลางของกระถางผักคื่นช่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บผักคื่นช่ายกันต่อค่ะ เราจะตัดเอาเฉพาะต้นนะคะ มันก็จะแตกยอดออกมาใหม่เหมือนเดิมเนาะ นี่ ใบสวยๆ ต่อไปเราก็จะเก็บคะน้านะคะ ตัดที่โคนตรงนี้ค่ะ ให้เอียง 45 องศานะคะ เพื่อให้ใบมันงอกขึ้นมาใหม่นะคะ และน้ำก็จะไม่ขัง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อค่ะ นี่คือคะน้าอยู่ในแปลงผักในสวนของเรานะคะ นี่เราก็จะตัดเลย กำลังงามเลยค่ะ โอ้โห ต้นนี้กรอบเชียวค่ะ มะเขือเทศนี้คุณยายเก็บมาให้แล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง เราก็จะคัดเฉพาะลูกสวยๆ ไปวัดนะคะ ผักของเราพร้อมแล้วนะคะ ที่จะนำไปถวายพระที่วัดนะคะ นี่คะน้า มะเขือเทศ ผักคื่นช่าย ผักชี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ